สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ช่องเกษตรพึ่งตนครับผมกลับมาเบิ่งงัวของพี่สีครับผมเพราะว่านอกจากเพิ่นสิเลี้ยงสัตว์อีกอย่างหนึงแล้วเพิ่นก็มาเลี้ยงงัวครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็เลี้ยงอย่างหลายอย่างครับผมแต่ว่าที่ตัวนี้ผมมาเบิ่งงัวครับผมคอกนี้งัวเพิ่นอย่างงามพี่น้องมีตัวใหญ่เลยครับผมลองมาสอบถามเพิ่นว่าราคาการเลี้ยงงัวเป็นจังไดครับผมช่วงหน้าแล้งนะพี่เนาะ
หน้าแล้งก็กินเฟืองก้อนนี่แล้ว
โอ้ บ่
เออกับแป้งมักตัว ให้มัน สู้ๆไป
สวัสดีครับพี่สีครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
ตั้งแต่เลี้ยงตัวแพะมาก็มาเลี้ยงงัวอีกเนาะ
แม่น
เอาเลี้ยงงัวอีกเลี้ยงงัวหน้าแล้งเป็นจังไดพี่
ถึงว่าหน้าแล้งก็บ่เมื่อยปานใดเดะล่ะ
ผมว่าเป็นไดเนาะ
เออกินแป้ง
เขาก็มีเฟืองมันบ่พี่
เออมีก้อนเฟืองก้อน
มีก่อนเฟืองรองรับมันเนาะ
เออกับขี้แป้งนี่
ขี้แป้งโอ้ก็มีโอ้ขี้แป้งนี่เฮาเอามาจังซี่บ่นี่
เออมาปิดไว้
เอาพี่มาของมันโอ้ขี้แป้งนี่นะนี่อ๋อขี้แป้งเฮาไปซื้อของมาเอาพี่
ซื้อมาตัวให้ขึ้นราคาอีกเลยเนี่ย
คือราคามันตันเท่าไหร่พี่
ตอนนี้บ่600พุ่นหวะ
โอ้ยปันเป็นเลยเหรอ
ปันพุ่นตัว
นี่พี่น้องขี้แป้งเลยครับผมนี่ เลี้ยงงัวหน้าแล้งนี่พี่สมศรีมันเอาขี้แป้งมาใส่ครับผมนี่
หน้าแล้ง แป้งกับน้ำตาลมักกากน้ำตาลดิ
น้ำ เอากากน้ำตาลมักใส่เห็นบ่พี่
แม่น
อ๋อ โอ้พี่บ่ได้ใส่ถังใส่หยังเลยบ่
บ่มีถังเขาก็เอาผ้ายางห่อเอา
พยาคุ้มสีเลยบ่
เออ
โอ้พี่น้องขี้แป้งนี่ อยู่บ้านผมเอาใส่ถังใส่โอ่งหมดที่ผม <laughs> บ่
เออเอาจังซี่ก็ได้ผ้ายางเขาปูก็ได้ก็เทมักไว้นี่
อ๋อ
เวลานั้น โดนๆไปฟูคือขนมปัง
บ่อ๋อพี่น้องเฮ็ดง่ายๆพี่น้องบ่ได้บ่มีถุงเนาะ
เฮ็ดง่ายๆตัวบ่มีถุงเฮา
ผมไปหาแลนซื้อถุงซื้อหยังมาโอ้ยว่ะ
ผ้ายางเอาผ้ายางเอา
อ๋อ
เฮาก็ปกห่อไว้จังซี่
ปกคอไว้จังซี่เนาะเออนี่พี่น้องขี้แป้งตันเท่าไดล่ะพี่ตอนนี้
เออ เอา600พุ่นมาไปซื้อเมื่อวานนี่ตัน้สอง700กว่าบาทพุ่นน่ะ
โอ ปาด
แต่ว่ามันขึ้นราคาตัวนี้
โอ้
แป้งมันแพงแป้งก็แพง
บ่
เออ
เลี้ยงจักปีแล้วพี่งัวเนี่ยมึงเนี่ย
บ่ถึง2 ปีดอก
บ่ถึง 2 ปีบ่ไม่จักโตพี่มาเบิ่งงัวพี่น้องนี่
ตอนนี้11 ตัว12 ตัวมั้ง
โอ้11 12ตัวพี่น้องเบิ่งงัวเพิ่น
ทั้งลูกมันนำ
ลูกมันนำเนาะ
เออฝุ่นฝูงปูนตัวนึง
โอ้โห
ข้างนอกนอนอยู่ข้างนอกนี่
โอ้มีแม่ใหญ่ตัวพี่เพิ่นน่ะอุ้ยอีตัวนี้ก็งามเลยนี่
เออ
โอ้
ท้องทับท้องไว้เบิดแล้วหั่น
ตัวนี้ก็งามว่ะตัวนี้สุดยอดเด้ ว่าพี่เลี้ยงงัวนี่คือจะมาอ้วนดีแท้
กันนี้แล้วก็เลี้ยงนาเลี้ยงนาแล้งก็ให้กินนี่นาฝนก็ให้กินหญ้า
ห่วยงัวมันอ้วนจริงปะ พุ่นน่ะ
กินนั่นดีคือหยังเนาะมันกินเก่ง
เหรอ พี่น้องเบิ่งงัวเพิ่นพุ่นน่ะ โอ้ยงัวมันอ้วนกว่างัวผมส่วนงัวผมเฮ็ดกินหญ้าสดยังบ่อ้วนส่ำนี้เลยนี่ พุ่นน่ะพี่น้อง
เจ้าต้องปรับปรุงการเลี้ยงไหม
บ่ พุ่นน่ะโอ้พี่น้องงัวเพิ่น
บ่ต้องเป็นเมื่อยดอก
บ่ต้องให้เมื่อยมันเนาะ
เออ
อันไฟได้ช็อตบ่พี่นี่
บ่
บ่นี่เพิ่นลวดขังไว้จังพี่น้องอย่าเข้าเข้าข้างในพี่น้อง ครับผม โอ้เพิ่นก็เฮ็ดธรรมชาติพี่น้องเลี้ยงงัวธรรมชาติเลี้ยงเป็นอาชีพเลยเนาะแต่ว่างัวเพิ่นนี่เลี้ยงจังได๋ให้งัวงามงัวอ้วนเนาะพี่เนาะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้ต้อง พี่สมศรีเด้อผมเพิ่งเห็นนี่แหละงัวพี่งามขนาดนี้ ขนาดเลี้ยงขี้แป้งเนี่ยนะเนี่ย ขี้แป้งก็เฟืองบ่น่ะแรง หน้าฝนล่ะพี่ไปตัดหญ้ามาให้มันกิน
ตัดหญ้าธรรมดา นี่ล่ะก็ตัดหญ้า
โอ้พี่น้อง เดี๋ยวต้องบอกพี่น้องเมื่อแน่ว่าเลี้ยงจังไดให้มันอ้วนอ่ะพี่ คือจะมันงามขนาดนี้งัวพี่เนี่ย พี่ได้ฉีดยาที่ยังมีบ่เนี่ย
ครับ โอ้ยฉีดยาก็บ่ค่อยได้ฉีดแล้ว
บ่ บ่เคยได้ฉีดหยังเลยบ่
บ่เพิ่นเอามาให้ก็ฉีดแค่เดียวฉีดเข็มเดียวโลด
บ่โอ้
นี่มันทับไว้เบิดแล้วเนี่ย
กินเฟืองกับอันกากนี่ก็ยังอ้วนอยู่เนาะ
เออ
โอ้พี่น้องเพิ่น
แค่มีหยวกกล้วยก็เอาหยวกกล้วยให้มันกิน
บ่โอ้พี่น้อง
หั่นหยวก
โอ้ยหัวเพิ่น สะอ่อนสะอ่อนแตกต่างกับงัวผมมากเลยดิ
ของเจ้าอ้วนบ่
ว้ายมีแต่คุ้ง
<laughs> นี่ติ
<laughs> อีตัวนี้เห็นมากเลยนี่เนี่ยเนี่ยพี่เนี่ยพี่เนี่ย
อีตัวนี้โอ้ยวังหันเฮงโอ้ปกจ้างอ้วน
บ่ มีลูกยังนี่เคยมีลูกยัง
มีแหละมันมากับเขาจะมีบ่แต่ว่านี่ทับไปได้5 เดือนแล้ว
บ่
เออ
บู๊ทีนี่พี่น้อง โอ้เลี้ยง
อีนั่นมาบักจ้างจอยตัวอีนี่อีแดง
อีแดงนะ
เออมาจอยคืออีนี่ล่ะ
เหรอ
มาอยู่ข่อย2 เดือนอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น
โอ้
ขึ้นเลย เลยใหญ่
โอ้ ไง คือเบิ่งอีแดงพี่น้องเพิ่นเลี้ยงจังไดพี่ มีเทคนิคหยังบอกพี่น้องบ่พอนี่พี่
เทคนิคก็เลี้ยงคือเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นเลี้ยงได้เฮาเพิ่นบ้านได้ดีก็ไปหามาให้มันกินไป
<laughs> บอกมีหยังดีแน่ว่าซั่นพี่ให้มันกินเอา
ก็กากขี้แป้งแหน่การกากน้ำตาลมักยีดไปตัว
บอกพี่น้องเด้อเอาพี่เอา บ่
เออหดเฟืองหดนี่แหละให้มันกินไป
งดจังซี่นะ
เออ
ผมก็ว่ามันก็ยังแปลกๆมันก็ยังธรรมชาติอยู่เด้แต่มันคือยังอ้วนซั่นเอา
เออก็ธรรมชาติ จักแล้วมันกินจังใดของมันแล้วเออข่อยมีหยวกกล้วยข่อยก็เอาให้มันกินไปหาตัดห้ยวกแน่น่ะแล้ง
บ่ โอ ครับ เลี้ยงงัวจังใดให้มันอ้วนว่าซั่นนี่ล่ะเพิ่นอันสูตรเพิ่นเฮ็ดจังซี่ล่ะพี่น้องสูตรเพิ่นเฮ็ดง่ายๆนี่แหละครับผม
ก็เฮ็ดง่ายๆ
เออสูตรเฮ็ดง่ายๆครับผมผมบ่ได้เฮ็ดยากเด้ล่ะพี่น้อง
ขี้แป้งเทื่อก็ได้มักเทื่อก็บ่ได้มัก
นี่นะ บ่
เออ
แต่มันกินดีก็ดอกว่าดิ
เออกินแล้วเนาะเทลงนี่สว้บบับบับบับโลดเนี่ยอิ่มแล้วก็อยู่นั่นตัว
โอ พี่น้อง แต่ก่อนอัน อีตัวแดงลายจ้อยซ้ำนี่บ่
เออจอยซ้ำนี่แหละเพิ่นเอามาให้ข่อยน่ะ
โอ้ เหรอ โอ้ ขนาดนี้เลยนะ
เอออีนี่กำลังสิอ้วนอีนี่อีนี่วางหันมาจอยก็นี่นี่
แต่ต่อ เหรอ
อันนี้ข่อยเอามันเอาให้มันกินอยู่ทางนอกมันสิได้กินหมู่บ่ซน
เออมันจะบ่ได้แย่งหมู่บ่ได้แย่งมันเนาะ
เออหมู่บ่ได้แย่งก็ให้มันคล้องอยู่ทางนอกพี่เด้
โอ้ อีตัวแดงจ้อยซ้ำนี่
เออ
แต่ปัจจุบันซ้ำพี่แล้วบ่ปัจจุบันพี่น้องเบิ่งปัจจุบันเด้อพุ่นน่ะ
เออซ้ำสิติ ก็ซ้ำหันติหั่น
พุ่นเบิ่งปัจจุบันพี่น้องเบิ่งอีแดงปัจจุบันพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้อง อีแดงปัจจุบันปูดักเต็มหมดเลยพุ่นน่ะ
ก็เลี้ยง
เบิ่งพี่น้องเบิ่งอีแดงปัจจุบันเพิ่นเลี้ยงจังไดวะเพิ่นเลี้ยง โอ้หรือว่ามันได้นอนดีวะ <laughs> เหรอ
จักก็อยู่จังซี่ล่ะก็บ่มีหยังแห้งคือหยังแห้งก็ของเจ้าตัวของเจ้ามีหญ้าสดเป็นไตอ้วนคือหยังตัว
โอ้ เออผมว่า เออพุ่นน่ะ พี่น้องมึงดูขนาดเลี้ยงงัวบ่ต่างบ่ ผมยังเลี้ยงดีกว่าเนาะ
เนี่ยดีเลยเนาะตื่นเจ้ากว้างเนาะ
เลี้ยงดีกว่าไม่หญ้าสดก่อนป้อนแต่เช้าบ่เด้นี่ กินหญ้าดีครับค่ำ6 โมงยังเอาเข้าคอกแหม
เออ
แต่ของพี่นี่โอ้
ก็อยู่สิตินี่4 โมงแลงก็ค่อยเอาให้กิน
เออ ผู้น่ะเห็นบ่ เลี้ยงงัวก็ยังขึ้นว่ะว่าผมว่าเลี้ยงงัวขึ้นดีพี่นี่
โอ้ถ้าเจ้าไปเห็นว่ายายแดงเจ้าเห็นสิสอน
บ่อยู่หม้องใด
ข้างในนี่ล่ะเจ้าของแพนี่
จงไฟนี่บ่
ได้20กว่าแล้วมีแต่แดงๆมีแม่ขาว 2-3แม่
บ่ ผมเห็นแกไปตัดหญ้าอยู่เรื่อยเด้แกเอารถอีแตกไปตัดหญ้าเรื่อยอยู่
เออ งัวแกนี่ยังมีแต่งามๆ
ผมจะเข้าไปหาแกอยู่เข้าไปบ่ถูกเว้ย มันละลังซอยลังนั่นล่ะ
เออ
อืม
งัวแกแพะก็แกก็เลี้ยงคือกัน
บ่อืม
งัวแกให้มันยังงาม20 กว่าแล้วแกก็เลี้ยงใหม่ๆจะเลี้ยงจักโต2-3 โตกันแต่แกเลี้ยงมา3-4
บ่ โอ้ บ่โอ้
ปีแล้ว
อืม
ตอนนี้บ่ได้ว่าแล้ว
มีแต่แบบงามๆ
มีแต่จังสิกินงัวแก
จังสีเลยบ่โอ้พี่น้องมีแต่จังสีเลยว่าซั่นครับผม
มีแม่ขาวใหญ่ๆใหญ่กว่านี้อีกแม่ขาวหั่น
เหรอโอ้
2-3แม่
อืม จังใดเนาะมีจะมีโอกาสได้ไปหาเพิ่นเนาะเนาะเรา
ต้องพ่อเพิ่นพุ่นติ
รีวิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่ามันเลี้ยงมันใหญ่ก็จะมางามแท้
เออเพิ่นหญ้าเพิ่นยังบ่งามเท่าเจ้าซ้ำ
บ่โอ้
เฮ้ยหญ้าเพิ่นกะทุ่งนาแห้งๆทั้งนี้
โอ
เพิ่น้ก็ไอ้กินขี้แป้งกับเฟืองนี่ล่ะ
นี่เหรอ
เออกะกากน้ำตาลมัดอันแม่
แต่บ่งามคือจังของผมนะหญ้าว่าดิ
เออบ่งามพอแล้วของเจ้าหลายกว่าเจ้าทุ่งนาเนาะ
โอ้ยพี่น้องเห็นบ่ มันแตกต่างกันดิเนาะผมว่าต่างคนเลี้ยงงัวขึ้นกับคนเลี้ยงงัวบ่ขึ้นมันคือกันนี่เนาะ
บ่แม่นดอกเขาบางเที่ยมันบ่ได้กินอาหารเสริมมันก็สิบ่ใหญ่คือว่าหั่นติ
เป็นจังไดพี่ โอ้มันต้องมีอาหารเสริมหมู่เนาะ
อาหารเสริมก็ เออกินแต่หญ้าหลายมันก็บ่ได้มีหยังเนาะ
เออแม่นๆๆๆๆ
มันต้องกินอันอื่นแหน่
อืม
ยังมีไขมันมีโปรตีนแน่นตัว
อืม แต่ผมชอบอีแดงว่าอีแดงมันคือใหญ่ดีแท้พี่สามตัวโอ้ยใหญ่ตัวนี้ก็ชอบตัวนี้ก็ชอบตัวขาวก็ชอบ ตัวขาวก็เห็นงามนี่พี่น้องพุ่นน่ะ โอ้เลี้ยงงัวเลี้ยงงัวจังไดเลี้ยงงัวขึ้นแท้เลี้ยงงัวขึ้นแล้วก็เลี้ยงงัวอ้วนดีแท้ครับผมต้องมาสอบถามพี่ศรีเด้อครับผมเลี้ยงงัวขึ้นเลี้ยงงัวอ้วนนี่จังไดเลี้ยงงัวขึ้นงัวอ้วนดีแท้ครับผมนี่
ว่าก็เลี้ยงจังซี่แหล้วนี่
อย่าพี่น้องอยากฮู้สูตรก็ต้องมาขอถามพี่ศรีจะผมจะขอเบอร์โทรให้ว่าซั่น <laughs> โอ้ยพี่เลี้ยงจังไดว่าซั่นว่าให้กินคือกันนี่ล่ะว่าซั่นแต่ว่ามันอ้วนเดี๋ยวว่าให้กินเป็นเวลาบ่พี่
ไปกินเช้ากับแลงเท่านี้แหละ
บ่โอ้ยอยู่บ้านตะกี้ผมของคอกไว้นี่ตอนเที่ยงก็เอามาให้มันกินดิ
เออ
ตอนเที่ยงก็กินนี่ให้พ่อให้กินน่ะ
แต่กินยาอันบ่
บ่อนกินเฟืองตะกี้ขังคอกไว้นะตอนเที่ยงก็ไม่ให้กินหญ้า
เออ แต่ว่าอันเฟืองนี่มันต้องหดกากน้ำตาลเด้นี่
เออผมก็โหดคือกัน
หดอันมักยีดช่วงนี้ยีดขาดตลาด
เออกากน้ำตาลผมก็มักอันกากแป้งผมก็มามักคือกันแต่ก็บ่อ้วนดิ
เออ เอาอย่างเพิ่งอ้วน
อันพี่ว่าบอกว่าตัดต้นกล้วยต้นกล้วยผมก็ตัดให้มันกิน <laughs> ผมตัดปุ๊บผมเอาหำให้มันกินพร้อมเด้
เอาที่อย่างนี้ เออห้ามก็กิน
หั่นผสมต้นกล้วยแล้วกากน้ำตาลใส่พร้อม
เออ
เออเอา
มันคือบ่อ้วน
ก็จังว่าแหละผมว่า
เขาก็กินห้ำกันนี่ของเขา
เออ
โอ้ยแดงก็กินห้ำกินกากน้ำตาล
นั่นล่ะ นั่นล่ะ
จะมีหัวอาหารเสริมแน่น้อยๆ
นั่นล่ะ
อาหารกระสอบนึงก็ได้3-4มื้อ
บ่
มันก็บ่ถือว่าหลายเนาะ
หลายดอก
หัวซ้ำนี่
อืม อืม
เพราะว่าหด2-3ถ้วยน่ะผสมเพราะมันได้กิน
เออ แต่กับผมว่าคือกันนี่พี่น้องแต่ว่าการผลงานนี่มันแตกต่างกันที่เพิ่นเห็นบ่ ผลงานของเพิ่นน่ะ
เออ
งัวเพิ่นกับงัวเฮามันแตกต่างกันเลยพี่น้องมันแม่นธรรมดาอยู่บ่ดอกบ่ได้ว่าบ่ได้ย่องเพิ่นดอกว่าเฮาก็เบิ่งงัวเฮาแตกต่างกันเนาะเพิ่นน่ะเห็นบ่เพิ่นน่ะพี่น้อง
อีนั่นที่มาจังสิเบิดอ่ะ
เหรอ
เออ
โอ้อีนั่นมันจะออกเป็นบาซินนี่เนาะ
เออ
บาซินนี่ตัวแดงเนาะ
มันกระทบแหละลูกกระทบ
กระทบอีตัวนั้นงามดิเว้ย ตัวนั้นงามดิวะ
ไอ้ มาใหม่ๆมันซ้ำนี่ล่ะเนี่ยบ่ใหญ่ซ้ำนี่ดอก
ครับอีตัวนั้นงามอีตัวแดงงาม พี่น้องเพิ่นน่ะ
ตัวใดกินเก่งให้อ้วนไว้โอ้ยอีสองตัวข่อยขายไปหั่น
บ่ บ่
มันเป็น เนี่ยมันเป็นเล่เนี่ย โอ้มันกินเก่งขนาด
กินเก่งไปดิ
กินเก่งนี่อ้วนไว้เล่นี่หัวเล่นี่กินเก่ง
เออห้องผมมีตัวหนึงตัวแดงกินเก่งนี่นั่นเขาถึงว่าแต่มันท้องแต่มันบ่ท้องดิ
มาท้อง
มันอ้วน
มันอ้วน
มันอ้วน อีแดงมีตัวเดียวอีแดงกินเก่งพี่น้อง
นี่กินคักนี่
บ่โอ
กินเร็ว้
พี่น้อง
ลองเบิ่งแล้วถ้าตัวใดกินแลบๆนี่บ่ใหญ่ดอก
เออมันบ่แลบมันแลบๆนะพี่กินแลบๆแลบๆเอออีตัวนั้นกินพอมันกินปุ๊บปกติหญ้าสิติดปากมันเลยหันลาจนลามันกินอ้วนเนาะเออหันลาจนลาตัวแดงอยู่บ้านอ้วน
ถ้าตัวใดม่อมเอาม่อมเอานี่ เออ มันซนเขาตอนนี้มัดไว้
บ่
มันขี่ตะกะมันหวงบัดเดี๋ยวบ่ให้หมู่กิน
อ๋อมันขี้กะเอ
ตะกะ
อ แม่นแล้วสมพอมันตัวใหญ่เนาะ
มองได้ เออมองได้กูก็เสียหวงเอาบัดผู้เดียวต้องตำหมู่อัน
อื ม
ผูกไว้มันกินแต่พอมัน
โอ้สมพอมันตัวใหญ่ดอกสั่น
กินหมู่ก็สิได้กินตัว
อุ้ยพี่น้อง
ตะกะ
เอาพี่น้องฝากเบอร์โทรให้พี่น้องอีกแน่พี่
เออ
ไอ้เบิ่งดูว่าเป็นเลี้ยงจังไดคือยังงัวอ้วนแท้ๆครับผม
ก็081ละ
081
097
097
1997ละ
1997เนาะพี่ศรีเนาะครับผม
เออเออเออจ้า
เอาพี่น้องเอาอยากนี่ก็โทรมาสอบถามพี่ศรีได้เรียกจังได๋งัวคือยังบ่อ้วนก็เรียกกระดอแท้วันดอกครับผม
ไปไป เออ เออ
ผมเบิ่งคือยังอ้วนแท้ว่ะโอ้แต่ก่อนจ้อยขนาดนี้ว่าดิ
เออจ้อยนี่จ้อยเห็นบ่
เออเดี๋ยวนี้พวกมาใหม่บ่เนี่ย
เออเพิ่งมาไหมได้เดือนสองเดือนนี่แหละ
อ๋อ
กำลังเอามาเบิ่งเออ
บ่ พี่น้อง
เบิ่งมัน ตัวใดบ่นี่ขี้ตัวนี้บ่ขี้จั่ว
ขี้จัวมันกินอันนี้บ่
มันกินขี้แป้งนี่แหละ
ขี้แป้ง
อืม
นี่พี่น้องชอบตัวนี้ครับผม
น้ำฮอด
อีตัวนี้นี่นะบาซิลเนาะตัวนั้นเนาะ
เออ
ตัวนั้นงามพี่น้องเพิ่นน่ะตัวนั้นก็งาม โอ้ยตัวนั้นงามเนาะโอ้
ท้องแล้ว5 เดือนแล้ว
ท้องแล้วบ่5 เดือนแล้วบ่
อืมนี่5 เดือน
ครับผม
นับมือตัว
เอาพี่น้องฝากไว้ที่นั่นครับผมเดี๋ยวกดหน้าเขาจะมาถ่ายไหมครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
ครับผม